สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับอาร์ต ชวลิตนะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ หรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับก็ได้ไปเปิดงานนะครับ สมาคมชาวปากใต้นะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยครับหยุดยาวเนี่ยครับบิ๊กโจ๊กก็ได้จัด เตรียมรถนะครับ รถบัสแล้วก็เครื่องบินนะครับในการอำนวยความสะดวกครับในการเดินทางนะครับประชาชนที่จะเดินทางกลับภาคใต้นะครับในช่วงวันหยุดยาวนะครับก็ บางคนเนี่ยก็ไม่มีคุณทรัพย์พอนะครับที่จะเดินทางนะครับก็เลย เป็นโครงการนะครับ พาคนใต้กลับบ้านนะครับก็ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้มีการนะครับ เปิดงานนะครับก็พา คนที่ไม่มีคุณทรัพย์นะครับได้กลับบ้านนะครับก็มี ทางเครื่องบินด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการ เขาเรียกว่าให้สัมภาษณ์นะครับว่า คือเพื่อที่จะช่วยคนที่ จะกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษานะครับให้ได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ ในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นี้นะครับ ถือว่าเป็นการ เหมือนช่วยคนภาคใต้นะครับ คือ เขาได้ทำแบบนี้มาทางสมาคมชาวภาคใต้ได้ทำมาแล้วประมาณ3ปีนะครับก็ได้มีการพาคนกลับบ้านนะครับซึ่ง บิ๊กโจ๊กเนี่ยถึงจะไม่ได้กลับไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรองผบ.ตร.หรือว่าไม่ได้กลับไปเป็นตำรวจนะครับแต่ก็ยังช่วยเหลือประชาชนนะครับก็คือคนใต้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับก็ บิ๊กโจ๊กก็ยังได้มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวอีกนะครับว่าเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับก็อยากจะพา คนที่ขาดคุณทรัพย์นะครับกลับบ้านนะครับโดยที่ กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นโครงการนี้ที่ทำมาแล้วนะครับ3ปีนะครับ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนปีใหม่นะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับหยุดยาวนะครับก็จะมีโครงการแบบนี้นะครับก็คนที่ ไม่มีรถกลับนะครับสามารถไปติดต่อแล้วก็ สามารถกลับบ้านได้นะครับโอ้โหเป็นในนี่ที่ดีมากเลยนะครับก็ การกลับบ้านเนี่ยก็อยากให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้ก็ในเรื่องของทางคดีเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ ยัง ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือว่ามาพูดอะไรเกี่ยวกับทางคดีนะครับ ที่ว่าโดนไล่ออกนะครับว่ายังไงนะครับ ก็ยังอาจจะต้องไปร้องทางกพกตรนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับว่าทางนั้นเขาจะทางกพกตรเนี่ยจะวินิจฉัยยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นคุณบิ๊กโจ๊กก็อาจจะต้องไปร้องที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับ ถ้าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นสุดท้ายสุดแล้วนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะได้มีการหวนกลับมาเป็นตำรวจอีกไหมนะครับ แต่ทางนี้นะครับก็เป็นโครงการดีๆของทาง นายกสมาคมชาวปากใต้นะครับก็คือบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ของสมาคมชาวปากใต้นะครับ ที่มีโครงการแบบนี้ ทุกปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็การเดินทางก็ ช่วยลด ต้นทุนนะครับ หรือว่า ในการเดินทางนะครับ ที่ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ ทางสมาคมชาวปากใต้ก็จัดการให้นะครับ ก็มีรถบัสรถอะไรนะครับ ก็ถือเป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็ อันนี้ก็คือจะมาบอกข่าวนะครับ ใครที่จะกลับบ้านนะครับ ในช่วงหยุดสงกรานต์ยาวนี้นะครับ ก็ สมาคมชาวปากใต้นะครับ ก็ติดต่อไปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมอาร์ต ชวลิตนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ